สวัสดีผู้ชม เนี่ย วันนี้ตาชัยไก่ น่องใหญ่ๆ สับไปชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนี่เลย น่องไก่น่องสะโพกไก่ เดี๋ยวจะมาต้มยำกัน ต้มยำใส่เห็ดฟาง นี่ตาชัยน้ำ ต้มตาชัยเดือดแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูด ส้มมะขามเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดส้มมะขามใส่ไปเลย เนี่ยน้ำมันเดือดอยู่แล้วผู้ชมไม่ต้องไปรอ ใส่แล้วก็ใส่ไก่ไปเลย ปล่อยมันไปอย่าไปคน นี่จะใช้ใส่เกลือเม็ด ใส่ไป ปล่อยมาให้เดือดไปให้พล่านก่อน อย่าไปคนปล่อยมันไปก่อน ผู้ชมตาชัยใส่ตับไปแล้วตาชัยลืมเปิดกล้องให้ผู้ชมดู นี่จะใช้ใส่ตับด้วยไงตอนนี้จะใช้จะช้อนฟองออก ตับใหม่ๆสดๆเลย เดี๋ยวปล่อยมันเดือดไปก่อนผู้ชม ให้มันเดือดไปให้พล่านก่อน ท่านผู้ชมโอ้โหเดือดพล่านแล้ว จะใช้ช้อนฟองออกนะ ช้อนออกฟองออกให้หมด เนี่ยจะช้อนฟองแล้วเปิดไฟให้แรงๆเลย ให้มันเดือดแล้วให้ฟองมารวมมาอยู่กลางๆเนี่ยช้อนง่าย ตาชัยใส่ตับผู้ชมไม่เห็นตาชัยลืมเปิดกล้อง ช้อนฟองออกให้หมด โอ้โห ใช้ปรุงเครื่องก่อนนี่ผงชูรส ใส่เกลือไปแล้วเนี่ยใส่ผงชูรสไป2 ช้อน รสดีนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะน้ำซุปไก่มันเข้มข้นอยู่แล้ว นี่ท่านผู้ชมดูเห็ดตาชัยเนี่ย นี่ ดอกใหญ่ๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ดอกแบ้งๆเงี้ยหลานตาชัยชอบมากเลยเห็ดบานๆดอกใหญ่ๆเงี้ย เดี๋ยวใส่กันให้ไก่มัน ได้ที่ก่อน แล้วก็ใช้ชิมน้ำนิดนึง เป็นไงบ้าง เปรี้ยวเค็มได้เลยพี่น้องเอ้ย เขาบอก เปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนะเค็มด้วยเกลือ ใช้ปรุง2 อย่างเองผงชูรสกับ รสดี เดี๋ยวให้ไก่มันเปื่อยๆหน่อย นี่ท่านผู้ชม ไก่เปื่อยด้วยแล้ว นี่ตาชัยใส่เห็ดฟางเลยเห็ดฟางตาชัยนี่เห็นไหมดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย หลานตาชัยชอบจังเลยเห็ดฟางบานๆดอกใหญ่ๆเงี้ยนะ ใส่ไปเลย แซ่บแน่พี่น้องเลย ต้องมีฟองไม่มีฟองต้องจัดกันหน่อยละงานนี้ เต็มหม้อพอดี น้ำซุปเข้มข้น โอ้โห น่ากินมากพี่น้อง เป็นกับแกล้มนี่โอ้โห ไก่เปื่อยดีเลยกำลังเลยเนี่ย ยอดยอด เดี๋ยวใครยังไม่ชิมน้ำนะ ชิมน้ำหน่อย เปรี้ยวเลยแล้ว ตาชัยขอเติมน้ำปลาหน่อย เมื่อกี้ใช้เกลือไปเคี่ยวแล้ว ขอน้ำปลานิดนึง เพิ่มความหอม โอ้โห พี่น้องเอ้ย ขอบอกเลย ซดกันเพลินเลย เดี๋ยวให้มันเดือดสักแป๊บนึง นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ได้ที่แล้วหอมมากเลย ทุกอย่างสุกเข้าที่ดีแล้ว มาปิดไฟ โอ้ เดี๋ยวจะ ตาชัยลืมใส่ไอ้นี่ มะเขือเปรี้ยว เกือบอีกแล้วไหมตาชัย ใส่มะเขือเปรี้ยว มะเขือเทศ ลงไป มาปิดไฟ นี่ท่านผู้ชม ต้มยำไก่ใส่เห็ดฟางกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น่ากินไหม น่ากินมากเลยเนี่ย เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็อร่อย มา เดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามฮะ นี่ท่านผู้ชม ต้มยำไก่ใส่เห็ดฟางกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้เสร็จเรียบร้อย ตาชัยก็ปรุงพริกขี้หนูตำแล้ว บุบใส่ไปอย่างแซ่บๆเลยนะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวไป เนี่ย โอ้โห เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็อร่อย รับประกันว่าแซ่บแน่นอน พี่น้องเอ้ย ง่ายๆ กับข้าวตาชัยมีหนวด ทำง่ายๆ อร่อยทุกจาน ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ขอบพระคุณมาก ไปกินกันดูเลยเนี่ย ตาชัยทำมาฝากแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดี